เก็บไว้เป็นหลักฐาน ได้ปั๊มเน่าๆมาตัวหนึ่ง แล้วก็มอเตอร์ที่ขูดมะพร้าว เดี๋ยวลองเอามาเมิดกันดูว่ามันจะใช้งานได้ไหม ลองเปิดวาล์วนะ เนี่ยมีลมแสดงว่าปั๊มดีมาก จะจับน็อตให้แน่นๆหน่อย อันนี้มอเตอร์หมุนละ มอเตอร์แรงเฉื่อยดีมาก เดี๋ยว เอาผู้เล่มาแล้วก็สายพานมาคล้องก็ ทดสอบระบบ pressure ว่ามัน เกิดแรงดันแล้วมันจะตัดไหม ตอนนี้เมื่อมีแรงดันจากในถังมันก็ดันให้ pressure pressure ก็ดันให้สวิตช์นั้นจาก แล้วลมขาดหายไปมัน pressure น้อยลงมันก็ ทำให้ค่า contact มันต่อกันแบบนี้ มอเตอร์ก็หมุนปั๊ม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 พอเต็มปุ๊บ pressure ก็ ทำให้สวิตช์นั้นจาก หน้า contact ก็จากกันไฟก็ตัดมอเตอร์แค่นั้นเองครับผมง่ายๆ ตอนนี้ระบบโอเคแล้ว เดี๋ยวเอาสายพานมาใส่จบ ครับข้ามขั้นตอนมาตอนประกอบเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับ ซื้อสายพานมาแล้วก็ผู้เล่ ฝั่งมอเตอร์มาใส่ ปรับตั้งมอเตอร์ ให้สายพานตึง เสียบปลั๊ก ก็อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ pressure ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับ โอ้ pressure ตัดได้อย่าง <laughs> ปกติมาก <laughs> พันกว่าบาท <laughs> พันประมาณสัก พันสองพันสามร้อยบาทครับได้พูม่ามาใช้ตัวหนึ่ง <laughs>